Yeah. Came at 17. Damn.
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ลูกค้ากับช่องยุ้ย FORD PRODEE ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ยุ้ยก็ไม่พลาดค่ะลูกค้าที่จะมีรถสวยๆ มารีวิวให้กับคุณลูกค้าเนี่ยได้ดูได้ชมกันอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือเจ้าตัว Ranger Wildtrak นะคะ ลูกค้าตัวนี้จะเป็นตัวเกียร์อัตโนมัตินะคะ ราคาอยู่ที่ 1,029,000 บาทเท่านั้นเองก็งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยกำลังมารอรับรถอยู่แล้วนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่ายุ้ยแต่งชุดแต่งอะไรให้กับคุณลูกค้ากันบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ลูกค้ายุ้ยติดตั้งตัวหน้า F-150 ให้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบหน้า F เล็กนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับไฟ LED 3 จุดเลย แล้วก็ในส่วนของทางด้านข้างกันบ้างดีกว่านะคะยุ้ยก็ใส่ตัวซุ้มล้อให้ด้วย ซุ้มล้อตัวนี้เป็นขนาด 6 นิ้วนะคะ ลูกค้าจะเป็นแบบเรียบนะคะ แล้วก็ที่เป็นจุดเด่นหล่อๆเลย ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวแม็กแล้วก็ยางนะคะ ตัวนี้เป็น แม็กลายสีแบบว่าเหมือนคล้ายๆลายพระอาทิตย์นะคะ สีแดงตัดกับสีดำมาพร้อมกับตัวยางโอตานิค่ะลูกค้า คันนี้อาจจะแต่งเรียบๆนะคะ เพราะว่าตัว Wildtrak เนี่ยมันจะออกแนวแบบว่าเรียบหรูอยู่แล้ว เราเลยไม่ต้องแต่งอะไรมาก เพราะว่าเขาหล่อมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ตัวฟิล์ม ตัวกันสาด แล้วก็ในส่วนของตัวข้อมือจับนะคะ ยุ้ยติดตั้งให้พร้อมใช้งานเลย แล้วก็ตัวข้างบนนิดนึงค่ะ ลูกค้ายุ้ยใส่ตัวราวหลังคาให้ด้วยสีดำด้านนะคะ เพิ่มความสวยงามโดดเด่นให้กับตัวรถนั่นเอง สำหรับตัว roll bar พวกนี้นะคะ ลูกค้าก็มีมาให้จากโรงงานอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราขยับมาดูด้านหลังนิดนึงนะคะ ในส่วนที่ยุ้ยใส่ให้ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ลูกค้าตัวครอบไฟท้ายนั่นเอง ก็เพิ่มความสวยงามแล้วก็โดดเด่นให้กับตัวช่วงไฟด้านท้ายนั่นเอง มาพร้อมกับตัว เบ้ารองข้อมือจับค่ะ กันรอยขีดข่วนจากการใช้งาน งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่ารถตัวนี้เนี่ยแต่งออกมาได้สวยเท่ขนาดไหนนะคะ
Yeah. Came at 17. Damn.
Give me my money. Give me my money.
ก็เป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้าสำหรับเจ้าตัว Ranger Wildtrak ตัวนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าแต่งออกมาเนี่ยได้สวยหรูดูดีมากๆเลยสำหรับเจ้าตัวรูปโฉมสีเทาดำนะคะงั้นก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ลูกค้าณวันนี้ค่ะยุ้ยก็ต้องขอลาไปก่อน เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยมารับมอบรถแล้วนั่นเอง ค่ะงั้นก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะลูกค้าว่าคลิปหน้าเนี่ยยุ้ยจะมีรถรีวิวสวยๆอะไรมาให้กับคุณลูกค้าได้ดูได้ชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ยุ้ยต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen.